ดูดควันแรง แล้วก็ทำให้ครัวไม่มัน ไม่เหม็น ไม่ร้อน ร้านของเราก็ขายอาหารโฮมเมดเป็นส่วนใหญ่ เช่นพาสต้าเส้นสด มีสเต็ก มีสลัด เมนูข้าว แล้วก็ไอศครีมโฮมเมดค่ะ search ออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีเพจเหมือนกับแนะนำขึ้นมาใน Google ก็เลยเข้าไปดู เราคิดว่ามันมีความเป็น professional ดี แล้วก็มีขั้นมีตอน เราก็เชื่อถือได้ค่ะ เขาให้เราถ่ายรูปครัวไปให้เขาดู แล้วเขาก็แนะนำใช้ตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เข้ากับครัวเรา แล้วก็ใช้งานพอดี ดูดควันแรงทำให้ครัวไม่มัน ไม่เหม็น ไม่ร้อน ช่วยเรื่องควัน ช่วยเรื่องกลิ่น ช่วยเรื่องความร้อนของในครัว มันมีข้อแตกต่างมากระหว่างตอนที่เราเปิดและไม่เปิดเครื่องดูดควัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครกำลังลังเลก็ไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ